Amazing อย่างสีเหลือง Yellow <laughs> มะม่วง Mango yeah
ฟักทอง
ฟักทอง
Pumpkin
yeah ฟักทอง ภาษาอังกฤษ ฟักทอง
Pumpkin ค่ะ
yeah ฟักทองนะจ๊ะ ต้องอารมณ์ดีนะ เพราะหวยจะออกซื้อยัง
ไม่ได้ซื้อ
หวยออกอะไรคะเลขอะไรพูดสิ
ห้ามหงุดหงิดเด็ดขาด
พูดไม่ได้
ทันปะพูดไม่ได้
อ๋อพูดไม่ได้เหรอ
เอางี้สั้นๆว่าอยู่มาแล้วแปดปี อยู่ต่ออีกสามปี เราจะงึดกันหมดคือศูนย์ จบ วันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ สวัสดีคุณน้ำและคุณโกเกอร์รีบนะ แต่ว่ายังมีอารมณ์ไลฟ์อยู่ อ่า อ๋อ หนูต้องถ่ายคู่กันใช่ปะ
ใช่ มันมีชอบ
You make it how I could take it สวยเนาะ เขียนคิ้วก็ได้แล้วว่าเอาจริง
ก็มาแค่เขียนคิ้วอะค่ะแล้วก็พร้อมถ่ายเลย
ใช่ไหม หนูก็คิดว่าแบบนั้น ขอสักคำได้ไหมะ หิวมากเลยอะ
เอาอะไรอ่ะ
เพิ่งอัดเสียงเสร็จ อันนี้เลย
อ่ะพี่ทุ่มมาดูแลน้องสิ
Wow this is amazing ภาษาอังกฤษต้องเรียกขนมหวานก็คือ cracker sweet ปะ
ใช่
cracker sweet Thai star you know ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ารักที่สุดเลย
ค่ะ
I want to taste simple you know Oh wow this is amazing this is yummy oh my god สักพัก พี่เขาจะเอาไว้ที่ม้วนผมโขกโขกหัวหนูแหละหมั่นไส้พอแล้วค่ะ ขอบคุณครับ พอหายยาก ช่วงนี้ต้องลดน้ำหนัก อร่อยนะ แม่ซื้อมาเหรอ
อร่อยมากพี่ทุ่ม
อืม ขอบคุณค่ะ อ๋อ พี่ทุ่มซื้อมา
ใช่ค่ะ
พี่ทุ่มเขามีแต่ของ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเอากลับไปกินด้วยนะคะ
อร่อย
อือหือคราวที่แล้วยังไม่ได้ให้ทิปพี่ทุ่มเลย
ไม่ไม่ค่ะ ไม่เอา
พี่นวดไป
นั่น
เห็นไหมเนี่ย มีคนนวดให้เห็นไหม น่ารักที่สุด แต่งหน้าไปนวดไป อืม massage you know massage Thailand เมื่อก่อนชอบสับสนระหว่าง massage กับมัตตาด <laughs> มัตตาด มัตตาด
มัสตาร์ดคืออะไรอ่ะ
มัตตาดกับไอ้นี่ปะ
ที่ขึ้น
มัสตาร์ดเหรอ
ที่ขึ้นจมูกไง
มัตตาดคือคีไอ้นี่ปะซอสอะมัตตาด
อ๋อมัสตาร์ด
ซอสที่กินกับพวกแบบพิซซ่าพวกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามัสตาร์ดคือนวดใช่ไหม
อืม
Hello say hi เวียดนาม เอางี้นะ เทคนิคการซื้อหวยอย่าซื้อเยอะ สุ่มๆและดุ่มๆไป ห้านาทีเท่ากับจะลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าจะไปซื้อหวยต่อ
อุ้ยตาย
พี่ทูมีเลขไหม
ไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นหวยหรอ
ใช่ค่ะ
ดีจัง ดีจัง แต่ว่าต้องติดไว้นะพี่ทุม
เขารวยขนาดนี้
อย่างน้อยใบสองใบ อาจจะพลิกชีวิตเราได้ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยหนูซื้อไปหมื่นหนึ่ง หนูก็ถูกนะ ถูกมาสองพันค่ะทุนไปแปดพัน
ลอตเตอรี่เหรอ
วันนี้ก็หมื่นหนึ่งเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ลอตเตอรี่ นี่ไง เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวไม่เชื่อ
เห็นแล้วเราเห็นแล้ว
นี่ไง
อ่ะถ้าถูกถ้าถูกซื้อขนาด
แวะซื้อ ซื้อปกติคือซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่แล้ว
เห็นละ
หงทองออนไลน์
เอออ๋อหงทองใช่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 
ซื้อหงทองออนไลน์ แต่ว่าเพื่อความมันไง มันต้องมีแบบติด ติดไว้สักหน่อยเพื่อให้ได้ลุ้นแบบ
ติดสักหน่อย
เฮ้ย กรุบกรุบอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวขอคิวตอนสี่โมงครึ่งนะ เพราะหนูต้องไปขึ้นหวย ต้องไปขึ้นเงิน จะถ่ายจะหนูจะอยู่
คุยกับพี่ก่อน
หนูจะอยู่ได้ถึงแค่สี่โมงครึ่งนะ คิวหนูอะ
อืมอืมอืม
ต้องไปขึ้นเงิน ก็คือบอกเขาเดี๋ยวเดินดิวเขาด้วยว่าจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว คือจะซื้อหุ้นส่วนเลย หลังจากสี่โมงเย็น
อ๋อเหรอ
ใช่ หลังจากสี่โมงเย็นก็คือ
โอเค
พี่อิง
ค่ะ
ต้องเรียกพี่อิงหรือพี่ฟ้า
พี่ฟ้าก็ได้ค่ะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าเอาเครื่องดื่มอะไรเอ่ยกาแฟนู่นนี่นั่น
ขอเป็น โอ้ย พี่ทุม ขอเป็นสไปซ์ก็ได้ค่ะ
จะได้ตื่น
สไปอะไรลูก
ถึงพริกถึงขิงอะสไปซ์
สไปน้ำอัดลมอะนะ
ใช่ค่ะ กับน้ำแข็ง
แล้วแล้วพี่พี่เต้ยอะคะ
ถึงพริกถึงขิงดูดิกดเนอะตึงไหม
ใช่
นี่อเมริกาโน่ใช่
ตึงเนาะ
ข้างเนี้ยตึง
ไหมใส่น้ำตาลไหม
เนี่ยค่ะ
อื้อหือ
ไม่หวานเลยเนาะ ไบรท์
ขึ้นตาเลยอะ
ไว้ในตัวเธอ
อ่า สุดยอด แต่ว่าซื้อหวยเนี่ย โอ้ย
โอ้ยวันนี้หวยออก
มีขยี้
ขยี้นิดนึงค่ะ
ใช่
มีขยี้ด้วย
ยี่สิบสี่ล้านซื้อแล้ว
อ่า
อุ้ยมีแต่คนรวยอ่ะ
จะพูดอะไรนะเมื่อกี้ลืมละ ซื้อหวยต้องซื้อพอดีนะทุกคน อย่าซื้อแบบว่า ทำมาหากินดีที่สุดนะคะ ทำงานอะไรเงี้ย อย่าไปซื้อแบบโหบางคนมีเจ้ามงเจ้าแม่ให้หวยก็ซื้อกันสะบักสะบอมนะ พอหวยออกมานั่งกินมาม่าไม่เอา อย่าเอาแบบพี่ฟ้านะ พี่ฟ้าคือ มัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นความชอบในหนึ่งเดือนจะมีสองรอบที่จะได้ ได้ใช้เงิน อย่าเอาแบบพี่ฟ้านะฟ้า สวยเนาะ
ด้วยเหรอ
นั่นมันแค่มีคิ้วเอง ไม่ฝันเลย ตั้งแต่กินยารักษาซึมเศร้า ก็คือหลับสนิทตลอดคืน
ไม่ฝันเลย
ใช่ ไม่ฝันเลย มีเลือนลาง แต่หลังๆเนี่ยฝันเห็นงูบ่อย ออกมาจากชักโครกบ้าง แบบอยู่ในทุ่งนาบ้าง อันนี้เรื่องจริงนะแม่ ฝันจริงๆนะ
ช่วงนี้เหรอ
ใช่ ฝันเห็นงูบ่อย
อุ้ย
มันทำท่าจะเข้ามานี่หนู หนูก็เลยขู่ ขู่กลับเลย
เราคุยยังไงอ่ะ
ก็แบบ
อ่า
ใช่ ในฝันกำลังเลื้อยออกมาจากโคกไม่ออกมาจากชักโครกใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าถ้าฝันเห็นงูมันคือเนื้อคู่แต่เรายังไม่พร้อมไงเราเลยขู่กลับกลับไปก่อน
อ๋อก็คือขู่กลับ
ขู่กลับ
แล้ว
งูเลยบอกโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปละอย่างนี้ กดเน้น
ตายเลยคุณทุม
ๆเน้น
คุณทุมสู้มาก
แข็งใช่ไหมคะเพราะว่าเส้นมันตึงอ้าว อ้าว งูมันเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เราเลยบอกอย่าเพิ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฝันที่ไม่กล้าฝัน หรือว่างวดนี้จะมีแปดงูคือแปดป่ะ
ๆกูคืออะไรพี่ถุง ใช่งูคือแปด แปดเหรอ
เอาละ
เหรอ
งูมันต้องเป็นแปด
พี่ปอรถ งูแปด
เอาแล้วไง
อุ๊ย
แปดอะไรดีละทีเนี้ย
ถ้ามันมีล่ะถ้ามันขึ้นมาล่ะ ถ้าเลขมันมาล่ะ
ไม่เล่นแล้วนะเอาดีๆ โอ
ถ้ามันมานะ
้ ยพี่ถุง อ้าว อืม
เส้นเหรอ ผ่อนผ่อน
อ้าว
ผ่อนต้องผ่อน ไม่แต่แต่แต่พี่ทุมมันนวดแต่แต่อยู่ก็ต้องผ่อน
ถามจริง
ผ่อนว่าชิล
อืมต้องผ่อนอีก
ผ่อนเราต้องบอกว่าชิล
สบายอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วแต่ มองมองโดดขึ้นมาเลย
อันนี้คือพี่ยิ้มนะคะเป็นช่างแต่งหน้าระดับ
ระดับ
ต้นๆของประเทศไทย
ระดับไหนเนาะ
เป็นช่างแต่งหน้าประจำของ
พี่แฟ
พี่แอฟนะคะแล้วก็พี่ชมพู่อารยาใช่ไหม
อุ้ย ก็
เห็นบ่อยมาก
ด้วยก็สลับกับพี่ป้อมอย่างเงี้ย
เพราะว่าเป็นคนเลิศคนเก๋เนาะ
กินหลายน้ำจะกินน้ำไหน
เอาเอาน้ำไหน
จะเอาเป๊ปซี่หรือจะเอาสไปร์
ช่างแต่งหน้าสตรีแล้วนะอยู่ไม่นิ่ง
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
พี่ทุ่มต้องช่วยน้องแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องถ่ายกับมงด้วยใช่ปะ
วันนี้มีรีวิวอะไรอีกปะ
อะ มีเหรอ พอแล้วมั้ง
ไอ้ปางไม่มาใช่ไหม
ไม่มาอ๋อถ่ายไปแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนถ่ายงานลองชุดกันจนถึงห้าทุ่มนน
อ๋อเหรอ
ใช่ ช่วงนี้ก็เตรียมตัว ขอดึงหนวดหน่อย ยาวเกิน หล่อเนาะ นี่สาขาย่อยนะไม่อยากจะให้คิดถึงสาขาใหญ่
อยากให้ดูสาขาใหญ่ของช่าง
อ๋อ ไว้ของช่างเลยเหรอ
อืม
แรงมาก
พูดไปเรื่อยฉันก็พูดไปเรื่อย
เธอเหรอ
เอาให้ขำให้มันมีเรื่องพูดไงเธอ
ให้มีเรื่องมีราวเมามอย
เออ
ดังกรึดเลยอ่ะเมื่อกี้
เธอจุ่มเลนปะหญิงไม่จุ่มเหรอ
หึ อะไรนะ
ไม่ใส่เลนเหรอ
ได้แล้ว
เล่นอะไรหรอ
เนี่ย
ขอร้องเลย อ่ะทุกคนไปช่วยกันกดโหวตด้วยนะจ๊ะ ที่เพจ Miss Grand International Thailand ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นอันดับหนึ่งแต่เราอย่าชะล่าใจ
นางนางไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ ว่าจะให้นางใส่เฟซลุกอยู่ แต่นางแบบ
แล้วจุ่มหลัง
โหวตกันให้นิ้วเบียด
จุ่มหลัง
มันไม่เลอะหรอ
ก็นิดหน่อยแต่ก็เชิดใส่ ไปรีทัชเอา
เอ้า
เสร็จละ
ห้านาทีของเราบัตรเท่ากันใช่ โหวตจนโดนบล็อกเอ็นดูมาก นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
วันนี้ถ่ายยาวๆคิวถึงสามทุ่ม
ฮะ
เขาบอกอะ ใช่ปะ
ดุจัง
พี่เต้ย คิวถ่ายเราถึงกี่โมงอะ
ในตารางเขาบอกให้หกโมง
อ้าว
ใช่
ชื่นใจ
เราก็ต้อง
เราต้อง
ทำเวลา
professional เสร็จภายในเวลา
แล้วไอ้ปางมันบอกหนูสามทุ่ม
พักก่อน
อยากจะ อยากบล็อกเฟซมันว่ะ
ปังอยู่ไหนอะ
ไอ้ปางเนี่ยเริ่มไม่ชอบมันละ
กำลังมา
ปังอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ปังอะ
รอบที่แล้วถึงกี่โมง
สี่จ้าอุ้ย
สี่ แล้วเมื่อวานถ่ายงานคูโบต้า
อ๋อ
งานคูโบต้าเลยถามว้าย
ไม่ใช่กูแล้ว
ไม่บอกเท่ากับ เซอร์ไพรส์เท่ากับหลุดจบ รู้หมด ก็ยังเข้าได้เรื่อยๆนะคะพรีเซนเตอร์เนี่ยต่อแม้ว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเรา จะยังเหลือที่ว่างอยู่ไม่มากแต่ว่าทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าว รถไถรถแต๊กรถยนต์ก็เข้าได้พรีเซนเตอร์ หลังจากกลับมาจากอินโดเจอกัน นี่พูดตรงๆว่านี่อยากได้พรีเซนเตอร์นี่มากเลยอะไมโครเวฟ
ได้ปะ
แล้วตอนนี้ผมสุขภาพดีแล้วพรีเซนเตอร์ผมก็เข้าได้นะจ๊ะ
น้องมองตรงนะ
ว่างจ้า คอนแทคเลนส์ก็เข้าได้นะจ๊ะว่างจ้า ใช่ปะ
ล่างนิดนึง มองล่างนิดนึง
โอ้ยเน้นเน้น
โอ้
มาร์คใต้ตาได้อยู่ยังไม่มีเข้า
สุด
แจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ บ่ายสองละ ซื้อหวยทันปะ ชิงชาพาโต แต่แปดสี่หกสวยอะ
เนาะ
อืม
ได้มาจากไหน
อยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ชอบ
น้องมองตรง
แปดสี่หก เลขมันจะค่อยๆผุดเข้ามาเรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่บ่ายสาม
แฟนๆซื้อกันใหญ่แล้วนะตอนเนี้ย
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ
อยู่ในหัวตลอดเวลา
อาราบิกา อันเหรอหรอ เอาดีๆ ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันใหม่นะคะ ก็จะต้องรีบละ นะ รีบไปเก็งหวย <laughs> ไปละ บ๊ายบาย